ชาวบ้านที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรแจ้งจับตัวหนุ่มคลั่งยาวัย 38 ปี มีพฤติการลักลอบขายยาเสพติดให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน แถมเวลาคลั่งยานะคะยังควักปืนออกมายิงข่มขู่จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรำคาญ เจ้าตัวรับสารภาพเสพยาวันละ 50 เม็ดค่ะ ตำรวจรวบตัวนายอามอายุ 38 ปี เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญ ในพื้นที่บ้านห้วยใหญ่ ตำบลสองพี่น้อง อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านร้องเรียนว่านายอามขายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นและแรงงานในหมู่บ้าน นอกจากนั้นยังเสพยาเองจนหลอน ใช้ปืนยิงข่มขู่ชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อนรำคาญและหวาดผวาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยเจ้าหน้าที่ได้วางแผนเข้าจับกุมตัวนายอามได้ในสวนทุเรียน ในมือของนายอามถือปืนยาวอัดลม และเจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบพบยาบ้าถูกบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส 15 เม็ดในกระเป๋าของนายอาม นอกจากนั้นยังพบยาบ้าบางส่วนอีก 185 เม็ดในกล่องเครื่องมือช่าง รวมทั้งอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนอีก 6 นัด พร้อมยิง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายอามส่งดำเนินคดีหลายข้อหาหนัก